สวัสดีครับผมพบกับช่องจารย์สุข อีสานไทโส้ครับ ปิ้งไก่เจ้าประจำครับมาอีกแล้วนี่ครับพี่น้อง มาเบิ้งเนี่ยโอ้งามๆเลยครับผมเนี่ยลูกบ่าวกำลังย่างอยู่ครับเนี่ย จารย์สุขก็ถือมาแล้วไม้นึงครับ แซ่บครับแซ่บครับสูตรนี้ครับ เดี๋ยวมันสุกเดี๋ยวเราจะมาเบิ้งติดตามเบิ้งนำกันอีกทีนึงครับผม โอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขขอไป แอมก่อนครับนี่ ถือมาใหม่นึงคือกัน เด็ดๆเลยโอ้ นี่ครับเตาออกแบบจังสีได้พี่น้องนี่ ทานนี่ใส่ด้านข้างครับ นี่ครับบ่มีใหม่ครับสองชั้น สูตรนี่สองชั้นเนาะลุงบ่าวเนาะ
ครับสูตรสองชั้น
นี่โอ้โหเด็ดๆเลยครับ เดี๋ยว ตอนมันสุกเดี๋ยวยังมาเบิ่งอีกเท่านั้นครับผม แล้วก็มีแล้วที่มันสุกชุดหนึ่งเดี๋ยวจะพา ทุกท่านมาชดรับชมก่อนนี่ นี่ครับที่ย่าง สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ครับนี่จารย์สุกก็ หิ้วมาแล้วไม้หนึ่ง สูตรนี้ น่ากินอีหลีครับผม โอเคครับเดี๋ยวจารย์สุขขออนุญาตไปชิมก่อนครับผม